เดินย้อนกลับไปที่โซน B ครับ ของก็จะมีของขายครับ นี่ครับมีส้มโอ นี่มีส้มโอมีของขายเยอะ นี่โซนนี้ก็จะมีนั่งกินซื้อของมาแล้วก็นั่งกินครับ นี่ครับก็เดินดูไปเรื่อยๆนะคนก็ มีพอประมาณนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินดูไป สวัสดีครับ ครับตอนนี้เราจะพามา เที่ยวตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันนะครับ นี่ครับอยู่ที่วัดตลิ่งชันครับ ตำบลคลองชักพระเขตตลิ่งชันนะครับ นี่ครับตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน เดี๋ยวเรา เข้าไปชมด้านในกันเลยครับ ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูด้านในว่ามีอะไรบ้าง ครับ นี่ครับ เราเดินเข้ามาแล้ว นี่ แล้วมีวัดตลิ่งชันอยู่นะครับ นี่ทางนี้ก็จะไป ตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับแต่วันนี้เราจะมาตลาดน้ำสองคลองครับ ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน นะครับ เราก็ไม่ได้มาบ่อย โอ้นี่มีส้มโอขายด้วยครับนี่ตรงนี้ ครับส้มโอขาวใหญ่ ครับ เดี๋ยวเราจะลองเดินเข้าไปดูนะครับ นี่จุดนี้ก็ นี่ครับจะเดินไปตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ครับ นี่ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน นี่ก็เป็นจุดไหว้พระ นะครับ นี่เป็นจุดไหว้พระครับ นี่ครับ นี่ครับมาทำบุญไหว้พระกันก่อนก็ได้ ครับ ซื้อดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้ ครับ สาธุสาธุ ธุ ครับ นี่เป็นอุโบสถนะครับ อุโบสถไม่รู้ปิดหรือเปล่านะ แต่เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปวันนี้เราเดินเข้าไปทางด้านนี้กันดีกว่า นะครับ ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน เนี่ยเดี๋ยวเดินไปด้านนี้กัน ก็จะเดินได้สองทางครับเมื่อกี้ นี่เดี๋ยวเราเดินเข้าทางด้านนี้ต่อ นะ เดี๋ยวเราเดินเข้าตรงด้านนี้ โอ้นี่ครับมาแล้ว นี่ ก็จะมีเสียงเพลงนะครับ ครับลมลื่นมากเลยครับนี่ บรรยากาศร่มรื่นมาก นี่ เดี๋ยวเราลองเดินดูก่อนนะครับ เดินดูก่อน นี่ครับร้านแรกเลยก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำเฮียซ้งนี่ร้านแรกเลย <laughs> นี่ครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นพืชผัก น้ำพริก นะ นี่ ตรงนี้ก็จะมีจุดเช็คอินนี่ครับเช็คอินสวยๆครับ เดี๋ยวเราเดินดู ไปเรื่อยๆกันก่อน นี่ครับมีของขายเยอะแยะเลยกาแฟ โอ้โหนี่ครับข้าวยำ <laughs> นี่ครับแกงใต้ โอ้ครับ เดี๋ยวเราเดินดูไปเรื่อยๆ ครับซื้อของแล้วก็มานั่งกินได้ นี่ครับกาแฟ นะครับ มีบรรยากาศนะครับตลาดน้ำสองคลอง โอ้ โห นี่ครับ อันนี้ก็มีดนตรีนะครับพี่เขาเล่นนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราเดินดูไปเรื่อยๆนี่ครับ ด้านหน้าเราทางด้านนู้นก็ จะเป็นตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับ นี่ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆก่อนครับ นี่ครับเราเดินลงมาด้านนี้แล้วนี่ครับ โอ้ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นร้าน ผักผลไม้นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปก่อนเนาะ โอ้ มันก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ มีร้านเรือด้วย นี่ครับไปเรื่อยๆครับ นี่ครับเราเดินเลยเข้ามาด้านในเลยนะครับเมื่อกี้ด้าน นั้น นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นปลาเผานะครับ นี่ครับปลาเผา โอ้นี่ขนมเบื้อง หอยทอดขนมผักกาด นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นร้านข้าวแกง ร้านข้าวแกง นี่เราเดินสุดมาตรงนี้แล้ว ครับดูริมน้ำ นี่ครับขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน เดี๋ยวเราลองเดินดูด้านนี้ ด้านนี้มีอะไรไหม อ๋อนี่ก็ซื้อของมานั่งกินนะครับ ตรงนี้ซื้อของมานั่งกิน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ครับ บรรยากาศรอบๆตลาดนะครับ นี่ครับเรามาเก็บบรรยากาศเรือท่องเที่ยวครับ เรือนักท่องเที่ยว สวยงามมาก นะครับอยู่ริมน้ำนะครับนี่ริมคลองครับ คลองตลิ่งชันนะครับเนี่ย บรรยากาศร่มรื่นมาก ซื้อของแล้วก็นั่งกินเนาะ ครับ นี่ดูบรรยากาศ สวยงามมาก สวยงามมากๆเลยครับ ร่มรื่น ครับเราก็มาชมบรรยากาศเนี่ยชมอากาศริมคลองครับเนี่ยดูเรือวิ่งไปมาครับ ครับ เดี๋ยวดูชมเรือวิ่งไปมาเนาะ เรือนักท่องเที่ยวเยอะครับนะครับ นะครับเรือนักท่องเที่ยวเข้ามาตลอดครับนะครับมีนักท่องเที่ยว ต่างชาตินะครับ สวยงามมาก นักท่องเที่ยวก็จะมาแวะ ขึ้นมาซื้อของกินนะครับมาเดินเที่ยว สวยงามมากครับ ครับตอนนี้เราก็เดินออกมาด้านนอกนะครับเดี๋ยวเราจะเดินดูย้อนดูไปดูว่าตรงมุมตรงนี้มีอะไรบ้าง นะครับ นี่ครับ เดิน ก็จะมีเพลงมีเสียงเพลงมีร้องเพลงนะครับก็จะประมาณนี้ ครับ ครับเดี๋ยวเราเดิน ย้อนกลับไปทางมุมนี้ดีกว่านะครับ นี่ครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะมี ร้านกาแฟนะครับเดี๋ยวร้านกาแฟ มีขายของ ครับ นี่เขาก็จะมีร้องเพลง นะครับ เสียงดังเดี๋ยวเราเดินไปทางด้านอื่นก่อนดีครับนะครับ เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปด้านในกันดีกว่านะครับว่ามีเสียงเพลงร้องด้วย นะครับ นี่เดินย้อนกลับไปที่โซน B ครับ ของก็จะมีของขายครับ นี่ครับมีส้มโอ นี่มีส้มโอมีของขายเยอะ นี่โซนนี้ก็จะมีนั่งกินซื้อของมาแล้วก็นั่งกินครับ นี่ครับก็เดินดูไปเรื่อยๆนะคนก็ มีพอประมาณนะครับเดี๋ยวเราก็เดินดูไปเรื่อยๆ นะ ก็จะมีร้านขายของชาวบ้านซื้อของมาขายเยอะแยะหมด คน นะครับ แล้วมีหลากหลายนะครับ โอ้ตรงนี้ขนมก็น่ากินมากนี่ครับขนมน่ากินมากเลย โอ้นี่อันนี้ก็ จะเป็นจุด บ้านชาวศิลป์ครับนี่บ้านชาวศิลป์ โอ้นี่สวยงามมากเลยครับเนี่ย นี่บ้านชาวศิลป์ ครับ โอ้นี่ สวยมากเลยครับ เดี๋ยวเราเดินออกไป ดูมุมอื่นต่อ ร้านก๋วยเตี๋ยว ขายมะละกอขายผัก ครับ นี่ครับ โซนนี้ก็จะ
ไม่ได้แต่ถ้า300
ตรงมุมนี้ก็จะสวยงามมาก เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไป ออกไปตรงจุด ที่เราเดินกลับมาตรงนี้นี่มีร้านนี่ขนมครับนี่ ร้านขนม ร้านขายของเยอะแยะเลย ก็จะประมาณนี้นะวันนี้เราเดินประมาณแค่นี้ก่อน นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นร้านข้าวแกง ร้านข้าวแกง นี่ครับ อันนี้ก็เราจะมาอยู่ตรงจุดเช็คอินตรงนี้ ดูจุดเช็คอินตรงนี้หน่อย เดิน ก็จะมีเสียงเพลงเสียงอะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับวันนี้ นะครับ นี่อันนี้เราเดินมาตรง ริมน้ำ อ๋อนี่เขาก็จะมี เรือมาขายของด้วยครับนี่ครับ นะ บรรยากาศชาวบ้านชาวบ้าน นี่ริมคลองนะครับ เก็บบรรยากาศตรงนี้ไปก่อนนะ เสียงเพลงมันดังมากเลย ครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปต่อจุดอื่นกัน นี่ครับนี่อันนี้ก็จะเป็นวาด ภาพนะครับผมสวยมากเลย นี่ครับ โอ้นี่เป็น ร้านอาร์ต ครับ เดี๋ยวเราเดินต่อ เดินกลับมาตรงจุดนี้ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะวันนี้ เราไม่ได้เดินเยอะนะครับ คนไม่ค่อยเยอะ นะครับ นี่เดินวนมาตรงนี้ เดินวนกลับมามุมนี้ เดินวนกลับมามุมนี้ ไปดูดูตรงโซนนี้มีอะไร อ๋อครับ เดินเข้าไปดูโซนนี้เห็นโซนนี้มีอะไร โอ้นั่นเป็นกุฏิพระ นะ โอ้นี่ก็ด้านนี้ก็จะเดินทะลุไปได้นะ นี่ครับ มีบรรยากาศ เป็นเหมือนกุฏิพระ ฮะ เสียงเพลงค่อนข้างดังนะครับวันนี้ นี่เราก็เลยเดิน อ๋อนี่ครับนี่ตรงนี้ก็เดินเข้าไปได้นะครับ นี่บรรยากาศ นี่เดี๋ยวเราเดินออกตรงนี้มีอะไร โอ้โหจะเป็น นี่น่าจะเป็นศาลา ทำพิธี ต่างๆมีงาน นี่ก็ใช้เป็นกิจกรรมนะครับ โอ้นี่ก็เดินมา อ๋อตรงนี้ก็สวยเนาะ นี่ครับ ตอนนี้ถ้าเดินวนมาตรงนี้ ก็จะมาออกตรงตลาดได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ นี่ อันนี้ออกไปได้ ฮะ ตรงนี้เป็นอะไร อ๋อนี่ครับเดี๋ยวดูตรงนี้ตรงนี้เป็นป้ายที่เราเดินผ่านมาที่ทางตลาดนะครับ อ๋อป้ายวัดตลิ่งชันครับ นะครับแขวงคลองชักพระเขตตลิ่งชันนะครับ นี่ เดี๋ยวเราเดินออกไป เดินนั้นกลับไปดูตรงนี้นี่ตรงนี้ก็จะออกไปที่เราเดินเข้าได้ตรงนั้นนะครับ นี่ครับ โอ้ นี่ ครับ โอ้นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น อ๋อ เป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชนนะครับ นะครับนวดแผนไทยครับ นี่ครับ อ๋อ นี่ศูนย์การเรียนรู้ โอ้ นี่ครับเขาฤาษีสวยมาก โอ้ มีน้องแมวอยู่ด้วย โอ้ นี่ครับ เป็นศูนย์การเรียนรู้นะตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้เมื่อกี้ที่เราเดินทะลุร้านกาแฟครับ โอ้ ครับ โอเค ตรงนี้ก็ประมาณนี้ นะครับ อ๋อ นี่ครับก็จะมี ประวัติความเป็นมา เป็นบ้านนวดแผนไทยวัดตลิ่งชันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดิน ออกไปด้าน จุดอื่นกันก่อน นี่ครับ เดินวนไปวนมา <laughs> นี่ครับ เดินย้อนออกไปทางเก่าเรา นะครับ ก็ถือว่ามาเดินเล่นกันแล้วกันวันนี้ไม่ได้อะไร นะครับ มาดูบรรยากาศ เดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่ นะครับ ครับเดินไปเรื่อยๆ เดินมาทะลุตรงจุดนี้ จุดตรง ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน นี่ครับ นี่ครับเราเดินออกมาตรงจุดตรงนี้ตรงจุดเช็คอินนี่ครับมาเห็นดูเรือขายกุ้ยช่ายนะครับนี่ครับ นี่เรือขายกุ้ยช่าย นะครับ นี่บรรยากาศริมคลองนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นกันง่ายๆนะครับ นี่ ครับ ก็โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเดิน ลงไปด้านล่างนิดนึง เก็บบรรยากาศนิดนึง ครับ ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน เราดูฝั่งนู้นครับเป็นบ้านสวยงามมาก นะ ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ครับ นั้นวันนี้เราขอปิดคลิป ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันเรามาเดินเที่ยวไว้ประมาณนี้นะครับ นี่ ไว้ก็ ไปเจอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับว่าวันนี้ไม่มีอะไรแค่มาเดินดูบรรยากาศ นะครับ โอเคนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ